สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่พ่อพ่อทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ เรานะคะได้เดินสายนะคะ มาพบเจอเพื่อนฝูงพบเจอกับเพื่อนนะคะ
โดยจากเพื่อนเนาะ ผลไม้ป่า ก็ไม่ค่อยจะเยอะ เพื่อ
อ้าวมงคลมีเพื่อน มงคลมีเพื่อน มงคลมาเจอใครคะมงคลมาพบกับใคร จ๊ะเอ๋ มงคลมาเล่นกับ
ก็ควานก็อายุก็ไล่เลี่ยกันนะคะ
พี่บุญชูนะคะ มาเล่นกับพี่บุญชูนะคะ
โอ้กันนะคะ ครับผม
นี่ดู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 
Ina le.
ดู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  ดูนิ่งๆแบบพี่บุญชูหน่อยลูกนิ่งๆแบบพี่บุญชูหน่อย
อ่ะเอ้ยเอ้ย action หน่อยครับ มงคลครับนายบุญชูเนาะอะไรอยู่ไหนเนาะ นี่นะคะ สวยไหมคะเนวิกมัดยังไง เอาเอาน้องเสียให้
นี่นะคะ ได้มาท่องเที่ยวนอกสถานที่นะคะ มงคลของเรามาพบกับเพื่อนนะคะ น้องบุญชูนะคะ
เอ้ยโอ้ย
<laughs> ดูทักทายกัน
เห็นกระดิ่งไม่ได้เลยนะคะบุญชู
ดูทักทายกัน <laughs>
บุญชูเห็นกระดิ่งไม่ได้เลยชอบมากเนาะ เออ คุณแม่ เอฟ ซี เขาก็จะอยากให้กระดิ่งเหมือนกันแต่แม่ควานก็ กลัวฟ้าผ่าไม่กล้าใส่หน้าฝน รอให้หน้าฝนตกก่อน รอให้หน้าหนาวก่อนเดี๋ยวแม่ควานก็จะบอกให้ น้องมงคล
Ina lila lila ne.
โอ้ไปหาหญ้าทานไงเขาจะไปหาหญ้านะคะ ตรงนี้มีหญ้าเขียวชอุ่มเลยนะคะ
ฟ้าผ่า กลัวฟ้าอะไรก็กลัว
มามงคลมาตรงนี้มาลูกมาโอ้มีเพื่อนช้างด้วยตรงนี้ลูกมีเพื่อนช้างด้วย มีเพื่อนช้างด้วยป่ะละป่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 ะ
โอ
ฉายเดียว้เลยนะคะ วันนี้ฉายเดียวเลยนะคะ
น่ารักจังมากเนาะ
เป็นพระเอกรูปหล่อเชือกเดียวเลยนะคะ
น่ารักมากเลยนะคะ น้องมงคลเนาะก็ น้องมงคล
<laughs> เขตห่วงห้ามเขตห่วงห้าม
น้องมงคลนะคะแม่แม่ทองกวาวก็เป็นเป็นน้องสะใภ้ของแม่ควานนะคะ
ต้องมีบ้าง
น้องชายคนคนที่สามเนาะ
เออทักทายกัน ทักทายกันทักทายกันทักทายกัน
แม่ควานแม่ควานตัดออกเลยนะคะ
ว้าทักทายกัน
ก็แม่แม่ทองกวาวก็เป็นน้องสะใภ้
โอ้ ย
พ่อของทองกวาวก็เป็นน้องชายแท้ๆของแม่ควานนะคะ นี่นะคะครอบครัวเลี้ยงช้าง เกิดมาก็เห็นพ่อแม่พาดูช้างเลย
เอ๊ะ บุญชูเขานิ่งกว่ามงคลนะ
ไม่รู้จะทำยังไง
มงคลทำไมวอกแวกอย่างนั้นนะมงคล เห็นไหมพี่บุญชูเขาหลับตากินหญ้าเฉยเลยเห็นไหม
ให้ลูกให้หลานต่อ ก็ช้างแต่ก่อนก็เคยสร้างบ้านสร้างเมืองให้เราเนาะ อยากก็จะสารนะคะ เออเราก็ไม่มีความลำพึงเนาะ
ลมค่อนข้างจะพัดแรงนะคะ อาจจะมีเสียงลมบ้างนะคะ ก็กราบขออภัยแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ
แม่ควานก็
<laughs> มงคล
ขอจบคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
สนุกไหมลูกได้มาเที่ยวนอกสถานที่สนุกไหมลูก
ฝากด้วยนะคะ
อันนี้ชายเดี่ยวเลยนะคะ ชายเดี่ยวเลย
ใหม่นะคะยาย่าจินตลา family นะคะ
พามาเจอเพื่อนนะคะ พามาพบกับเพื่อนเยอะๆนะคะหลายๆเชือกนะคะ
กดไลค์กดแชร์ ตามให้กับแม่ควานพ่อควานด้วยนะคะ
น้องจะได้มี ความเคยชินนะคะ ในการอยู่ร่วมกลุ่มกับเพื่อนๆช้างเชือกอื่นได้นะคะแม่ๆคะ
ก็แม่ควานก็ คลิปไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดี
เพราะว่า ถ้าสนิทกับแม่ทองกวาวเชือกเดียวนะคะ เดี๋ยวภายในภาคหน้านะคะ น้องเดินทางไปทางไหนจะ ไม่มีความกล้าแสดงออกนะคะ เหมือนกับคนเรานะคะ ถ้าไม่ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านก็จะไม่ค่อยกล้าแสดงออกนะคะ
โอ้ย ดูจุ๊บแม่นี่
วันนี้เราพาน้องมงคลนะคะ มาเยี่ยมพบปะกับเพื่อนนะคะ พี่บุญชู พี่บุญชูหรือนำโชคเชือกนี้
ครับคุณชูครับเดี๋ยวไปหานำโชค
อันนี้บุญชูเหรอคะ
ไปหานำโชค
อ๋อนำโชคอยู่ข้างใน
ครับเดี๋ยวไปหานำโชคไป พาไปหา
เดี๋ยวทานหญ้าก่อนทานหญ้าก่อนพ่อควานให้น้องทานหญ้าก่อนให้น้องทานหญ้าก่อนนี่แย่งกันแย่งกันแย่งกัน เอ้ยหัวชนกันด้วยเฮ้ยน่ารักจ้ะ
เอา
คอยนิ่งขึ้นมากแล้วนะคะคอยนิ่งขึ้นมากแล้วนะคะรู้ความแล้ว เราก็จะพาน้องออกมาเรื่อยๆนะคะเป็นประจำนะคะเพื่อว่าจะได้ฝึก ทัศนคติว่าน้อง จะได้ไม่กลัวเพื่อนฝูงนะคะจะได้ไม่กลัวเพื่อนช้างด้วยกันนะคะแม่ๆขา
โอ้ย
เพราะว่าน้องน้องมงคลของเรายังมีอาการตื่นกลัวเล็กน้อยนะคะ เราก็ต้องฝึกนะคะให้น้องมีความเคยชินมีการร่วมกลุ่มเพื่อนฝูงช้างนะคะ ตอนนี้ก็เป็นวันแรกนะคะที่เราได้มาพาน้องมงคลมาเดินเล่นนะคะออกงานสังคมเรื่อยๆนะคะ เป็นยังไงเป็นยังไงลูก
โอ้ยเหรอ มันรีบจ้าหมด
<laughs> หญ้าตรงนี้ถ้าทางจะอร่อยนะคะเอาขาเขี่ยแล้วก็ทานนะคะบุญชูของเราก็เช่นเดียวกันนะคะเห็นไหมคะแม่แม่คะ บุญชูก็เป็นช้างในครอบครัวของ ยาย่านำโชคนะคะมีทั้งหมดหกเชือกด้วยกันนะคะ ของลูกควานนะคะ มาทักทายเพื่อนมาทักอุ้ยมาจุ๊บกันจุ๊บกันอุ้ยรักกันรักกันอุ้ยทักทายอู้ อู้ ไหนหญ้าเขียวตรงไหนมีหญ้าเขียวตรงไหนมีตรงไหนเขียวห้ามไม่ต้องไปแล้วลูก
โอ้ย โอ้ย ฮะ
<laughs> ตรงไหนเขียวๆก็จะไปนะคะตรงไหนเขียวๆก็จะไป นี่นะคะหญ้านะคะหญ้าลอยๆเลย นี่ฉลาดเนาะรู้จักเอาขาเหยียบแล้วก็ หญ้าก็จะออกจากดินนะคะ นี่ ชอบเลยนะคะ นี่ อ่าอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้กำลังใจด้วยนะคะ แม่ทองกวาวกับน้องมงคล family นะคะหนึ่งคอมเมนต์ของท่านคือหนึ่งกำลังใจของเรานะคะ ให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ระยะทางจากบ้านมาบ้านนำโชคนะคะก็ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะ ถือว่าพาน้องออกกำลังกายด้วยนะคะแม่แม่ขา อ่ะขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี กับลูกสวัสดีครับก่อนบุญชู บุญชูมาทางนี้ไอ้ท่าหน่อยเลยบุญชูมาบุญชูมาบุญชูมา <laughs> เจอแฝดคนละฝานะคะ เจอแฝดคนละฝาบุญชูบุญชูจะนิ่งกว่ามงคลเยอะเลยนะคะแม่แม่ค่ะ โอ้ครับช่วยๆครับช่วยๆ ครับ บุญชูเป็นยังไงลูก หลับตากินหญ้าเฉยเลยนะคะ หญ้าสวยตรงนี้เนาะ โอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ